ก็ขอเจริญในธรรมญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อ่าเมื่อวานนี้คือคลิปที่แล้วเนี่ย พระอาจารย์ก็ได้พูดถึง ในเรื่องของอริยสัจสี่ นะ ว่ามีอะไรมั่ง นะก็คงจะจำกันได้ นะก็คือมีทุกข์มีสมุทัยมีนิโรธมรรค นะ ทีนี้ เราจะมาเรียนอย่างไรในเรื่องของอริยสัจสี่เนี่ย อ่า ท่านบอกว่าทุกข์นี้ให้กำหนดรู้ นะ สมุทัยท่านให้ละ อ่านิโรธทำให้แจ้ง มรรคก็คือ ปฏิปทา อ่าที่จะ ปฏิบัติเพื่อให้ อ่ารู้แจ้งซึ่งอริยสัจสี่นั่นเอง นะทีนี้เรามาเรียนทีละ หัวข้อกัน นะ ข้อที่หนึ่งคำว่าทุกข์นะ ทุกข์นี่ญาติโยมทั้งหลายผู้ที่อ่า เคยทำวัดสวดมนต์นะ ก็จะมี บทสวดอยู่ตอนหนึ่งที่ว่า อ่า รูปูปาทานขันธาทุกขาเวทนูปาทานขันธาทุกขา สัญญูปาทานขันธาทุกขา สังขารูปาทานขันธาทุกขา สังขิตเตนะ วิญญาณูปาทาน วิญญาณูปาทานทุกขา สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาติ ความแปลก็คือว่า ความยึดมั่นถือมั่นในรูป เป็นทุกข์ ความยึดมั่นถือมั่นในเวทนาเป็นทุกข์ ความยึดมั่นในความยึดมั่นถือมั่นในสัญญาเป็นทุกข์ ความยึดมั่นถือมั่นในสังขารเป็นทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นในวิญญาณเป็นทุกข์นะ ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์ เนี่ย นี่แหละโยมนะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือ อ่ามันอยู่ในภายในกายของเราหมดเลย นะ เราต้องมาเรียนรู้ที่ อ่า องค์ประกอบของร่างกายของของจิตใจเราเนี่ย คือมันมีองค์ประกอบอยู่ห้าอย่างท่านเรียกว่าขันธ์ห้า นะขันธ์ห้าก็คือมีรูปก็คือร่างกายนี่แหละร่างกายของเราเนี่ย นะ รูปร่างกาย แล้วก็ เวทนาก็คือ เวทนาแบ่งออกเป็นสองก็คือ เวทนาทางกายอ่าอย่างเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเนี้ย อ่า อันนี้ก็ต้องรักษาตามอาการของมันไปนะไอ้เรื่องของทางกายเนี่ย แต่ทีนี้เวทนาทางใจเนี่ย หมายถึงความรู้สึกในใจของเราเนี่ยอย่าง ความพอใจความไม่พอใจนะ เป็นสุขใจเป็นทุกข์ใจทุกขเวทนาทุกขโทมนัสสุปายาสา ทั้งหลายแหล่เหล่านี้ท่านเรียกว่าเวทนา นะ สัญญา นะ สัญญาก็คือ อ่า ขันธ์ที่สามคือสัญญาสัญญาก็คือความจำได้หมายรู้นะ อย่างที่เราเคยผ่านประสบการณ์ในชีวิตอะไรมาอย่างเงี้ย อ่าเราก็สามารถที่จำได้ ความหมายรู้ คำว่าความหมายรู้เนี่ย มันก็ เหมือนสัญญานั่นแหละเป็นสัญญานั่นแหละแต่ว่า มันมีความหนักแน่นมีความทรงจำที่ดีกว่าเพราะว่าเราได้ตั้งใจหมายรู้ลงไปแล้ว อ่า สัญญาบางทีก็ไม่ค่อยตั้งใจจำเท่าไหร่มันก็เลย อ่าทำให้ ไม่ค่อยหนักแน่นอันนี้เรื่องของสัญญา นี้เรื่อง สังขาร อ่า สังขาร ถ้าทางร่างกายเนี่ย อ่า ส่วนมาก เรามักจะเข้าใจกันว่าสังขารคือร่างกาย นะ แต่สังขาร ในขันธ์ห้านั้นน่ะท่านหมายเอา อ่าสิ่งที่ปรุงแต่งที่เป็นนามธรรม นั่นก็คือความคิด นะความคิดเนี่ยแหละเรียกว่าสังขาร คือความคิดปรุงแต่งมันปรุงเป็นเรื่องเป็นราวนะ อ่าสังขารนี่แปลว่าการปรุงแต่งนะ เพราะฉะนั้นความคิดนี่ปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวเข้ามาก็เลยเรียกว่า สังขาร สังขารส่วนที่เป็นรูปนั่นน่ะเอ้ยสังขารส่วนส่วนที่ เป็นภายนอกนั่นน่ะ ท่านให้ แทนท่านท่านใช้คำว่ารูปนี่เข้าไปแทนนะ ก็เลยมีรูปเวทนาสัญญาสังขาร ตัวสุดท้ายก็คือวิญญาณ วิญญาณนี่เป็นนามธรรมเป็นตัวหลัก นะ เป็นเครื่องรับรู้ นะ คำว่าวิญญาณหลายๆคนก็อาจจะหมายถึง อ่าเป็นโอปาติกะหรือว่าเป็นพูดผีปีศาจอะไรสักอย่างหรือว่าเป็น เป็นอะไรอะที่มองไม่เห็นอะ เนาะ เป็นสัตว์ที่ล่องลอยอยู่ ในอากาศอะไรทำนองนี้ อ่าจริงๆแล้วเราเข้าใจผิดกันนะ วิญญาณนี่ก็คือเครื่องรับรู้ เนี่ยอย่างเรานั่งอยู่เนี่ย อ่าเรามองไปทางไหนเราเราเห็นเราก็รู้ตาเห็นแล้วใจรู้ทันทีนะได้ยินเสียงหูได้ยินแล้วใจรู้ทันทีนะอันนี้เขาเรียกว่ารู้ นะ ก็มีทั้งหมด นะครบห้าขันธ์ นะ ทีนี้มาลำดับ อ่า ทีละขันธ์ทีละขันธ์นะ รูปขันธ์เนี่ย เราไม่ต้องไปพิจารณาอะไรมาก แค่รู้ว่า อ่ารู้ว่า อ่าเป็นร่างกายเนี่ยก็พอแล้วเป็นที่อยู่อาศัยของนามเป็นที่อยู่อาศัยของจิตวิญญาณของใจเราเนี่ย รูปขันธ์เนี่ย อ่าซึ่งสิ่งสำคัญในรูปขันธ์เนี่ย อ่ามีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายเลยอ่าหลายๆคนก็เคยจะ อ่าเรียนรู้อยู่มั่งแหละ นะว่าประกอบด้วยดินน้ำลมไฟมั่งบางทีก็อาการสามสิบสองเกสาโลมานะขาทันตาตะโจอะไรก็ว่าไป แต่สิ่งที่สำคัญที่ เราจะต้องใช้ในรูปขันธ์นี้ก็คือว่า อายตนะ นะ อายตนะหรือเราเรียกว่าทวารหรือว่าช่องทางหรือว่าประตูเนี่ย ในร่างกายของเรา ก็คือตาหู นะจมูกลิ้นแล้วก็ ผิวกายเนี่ย พวกทวารทั้งห้าอย่างนี้นะ เป็นช่องทางเดินของธาตุรู้ก็คือวิญญาณธาตุนะ จะต้องอาศัยช่องทางเหล่านี้นะอยากจะเห็นรูปข้างนอกนะ วิญญาณก็ต้อง อาศัยตา อยากจะได้ยินเสียงข้างนอก วิญญาณก็ต้องอาศัยหู นะอยากจะได้กินอยากจะลิ้มรสอยากจะสัมผัสนะ ด้วยกายเนี้ย ก็ ต้องอาศัย ตัวรูปนี่แหละเป็นตัวสื่อให้ ถ้าไม่งั้น ก็จะไม่สำเร็จประโยชน์อะไรเลยนะใจก็จะเป็นใจที่ไม่รู้ไม่รับรู้อะไรได้เลย นะอันนี้คือความสำคัญของรูป นะก็คงจะอธิบายคร่าวๆเพียงแค่นี้ นะ แล้วก็ ขันธ์ที่สองคือเวทนา อ่า เวทนานี่เป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราผู้ปฏิบัติธรรมนี่ หลง เพราะว่าเวทนาเนาะ มีมันเป็นเวทนานี่เป็นธรรมารมณ์คือเป็นอารมณ์นะโยม อ่าเป็นธรรมารมณ์ซึ่งมีชื่อจำแนกแยกแยะออกไปเยอะแยะมากมายไปหมดเลย อ่า แล้วเราก็ไปหลงว่าไอ้นั่นไอ้นี่มันมีอยู่จริง นะ เพราะว่าเราไม่สามอ่าเราไม่มีความรู้ความสามารถที่จะสรุปชื่อธรรมเหล่านั้นน่ะ ชื่อธรรมารมณ์เหล่านั้นน่ะ เข้าเอ่อเราไม่รู้ว่ามันเป็นเวทนาขันธ์ นะ อารมณ์ความรู้สึกนี่ท่านก็จำแนกออกเป็นสามคือสุขเวทนาก็คืออารมณ์ที่ชอบใจนะแล้วก็ทุกขเวทนาอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ อย่างที่สามก็คืออทุกขมสุขเวทนา ก็คืออารมณ์จะว่าชอบใจก็ไม่ใช่ไม่ชอบใจก็ไม่ใช่อยู่มันเฉยๆอย่างนั้นแหละ นะ แต่ที่นี้ว่าอทุกขมสุขเวทนาเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่ไม่เป็นทุกข์ อ่าจะสงเคราะห์เข้าในสุขเวทนาเลยก็ได้ ดังนั้นอาตมาก็เลยเออ วันนี้ก็เขียน แผนผังมาให้ดูนะ ว่า เรา ควรที่จะรู้ได้อย่างไรว่า อันไหนเป็นเวทนาขันธ์อารมณ์ตัวไหนเป็นเวทนาขันธ์ แล้วทำไมเวทนาขันธ์ต้องมีเยอะแยะมากมายอย่างที่เราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยก็บอกกัน ว่า ให้ไป ละ ไปละความโลภความโกรธความหลง เนี่ย ไป ละ ฉันทะราคะนันทิตัณหาอุปาทานละสังโยชน์ ละนิวรณ์ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยโยม ถ้าไปปฏิบัติตามตัวหนังสือนะ เออ ยังไงก็ เออตายก่อนแน่นอน <laughs> นะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอยู่จริง อ่า มันเป็นอารมณ์ที่ ฟุ้งเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งชื่อของอารมณ์เหล่านั้นอ่ะอย่างคำว่าฉันทะราคะนันทิตัณหาอุปาทานเนี่ย คนแต่ละคน ย่อมมีไม่เท่ากัน นะ ดังนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่า อันไหนคือราคะอันไหนคือนันทิ นะไม่มีขอบเขตในการกำหนดพวกนี้เลย อ่าอาตมาก็เคยพูดแล้วว่า บัญญัติธรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นพระปัญญาของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสรู้แล้ว อย่างเรานี่ตึกตองตามยาก อ่าทำให้เสียเวลาในการปฏิบัติแล้วก็ปวดหัวซะเปล่า นะ ทีนี้ในการปฏิบัติเนี่ยเราจะต้องรวบเข้ามานะโยม ดูว่าเขาทำงานยังไงนะ สุขเวทนาเนี่ยในขั้นอ่อนๆก็ฉันทะใช่ไหมถ้ามันหนักขึ้นก็เป็นราคะ เป็นนันทิเป็นตัณหาอุปาทานอ่าคือก็คือหนักขึ้นตามลำดับจริงๆแล้วเป็นกิเลสตัวเดียวกัน นะอย่าไปหลงชื่อว่านู่นก็อันหนึ่งอันนี้เหมือนกับชาวนาคนหนึ่งที่ชื่อว่านายแดงอย่างเงี้ย เมื่อตอนเล็กๆก็เป็นทารกแดงมาเป็นเด็กชายแดง มาเป็นนายแดงมาเป็นน้าแดงมาเป็นลุงแดงอ่ะ มาเป็นตาแดงยายแดง คนคนเดียวไหม คนคนเดียวกันเพียงแต่ว่า ความแก่ของอายุความแก่ของร่างกายมันมันเปลี่ยนไปก็เลยตั้งชื่อให้ ไม่เหมือนเดิมนะ ตั้งชื่อคำนำหน้าไม่เหมือนเดิม เวทนาที่เป็นฝ่ายสุขนี่ก็เหมือนกัน นะ ถ้าเรา ไม่เกิดความกำหนัดตั้งแต่ทีแรกไม่เกิดความพอใจตั้งแต่ทีแรกเนี่ยไม่มีฉันทะเนี่ย ตัณหาอุปทานมันก็ไม่มี หรือว่าถ้าหากมันมีมาตามลำดับแล้วเมื่อถอนตัณหาถอนอุปทานออกไป มันก็หมดไปทั้งยวง ฉันทะราคะนันทิก็ไม่มี มันเป็นอย่างนั้นคือถอนตัวใดหนึ่งได้เนี่ยมันก็ยกไปทั้งยวง ฝ่ายที่ เป็นทุกขเวทนาล่ะ นะ แรกๆก็ไม่พอใจ ขัดใจนั่นแหละเรียกว่าปฏิฆะนะ ปฏิฆะไม่พอใจหน่อยๆมันหนักขึ้นมันก็เป็น โทสะคือความขุ่นเคือง นะเป็นโทสะความขุ่นเคือง หนักขึ้นก็เป็นโกธะเป็นโกรธแล้ว โกรธเป็นพยาบาทเป็นวิภวะตัณหา ไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็น เป็นอุปทานเป็นความยึดมั่นถือมั่นนะ แล้วก็หนักไปกว่านั้นก็เกิดอ่า ปหานะปหาละการประหัตประหารกัน เนี่ย เป็นไปตามลำดับอย่างนี้ ถึงว่าเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ควรที่จะไปยึดเอาตามชื่อของอารมณ์อันนี้ให้เข้าใจนะ เหมือนชาวนาที่เขาเกี่ยวข้าวนะโยม ไม่มีใครที่ไปจับต้นข้าวทีละต้นแล้วหรือว่าไปนับเอาข้าวทีละเม็ดทีละเม็ดหรือว่าไปจับต้นข้าวทีละต้นทีละต้นเกี่ยวนะ ก็จะรวบเข้ามาหมดเลยนะรวบทั้งกอข้าวทั้งกอเนี่ย แล้วก็ใช้เคียวดึง ทีเดียวขาดทั้งกอเลย นี่ ปฏิบัติธรรมอย่างนี้จะง่ายกว่า นะเพียงแค่ให้ที่ที่ที่ทำมานี่เพียงให้รู้ชื่อนะเพราะว่าเห็นคนบางคนเนี่ยเดี๋ยวก็ไปอวดไปอ้างกันก็ ถอนไอ้นั่นถอนไอ้นี่ละไอ้โน่นละไอ้นี่ นะ แล้วอีกอย่าง เวทนาทั้งหมดเนี่ย มันยังมีต้นเหตุของมันอีกก่อนที่มันจะเกิดเวทนามันต้องมีต้นเหตุของแห่งการเกิดเวทนาอีก เราจะไปละที่เวทนานี่มันไม่ได้หรอก เราต้องไปละที่ต้นเหตุการเกิดเวทนาอีกนะเดี๋ยวจะมีต่อไปในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ให้รู้เพียง คร่าวๆรู้แบบย่อๆนะคือเมื่อมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราต้อง รู้ว่าเออ มันเป็นความรู้สึกมันเป็นเวทนานะเวทนาเกิดแล้วนะแค่นี้ พอนะ เออแล้วก็ไม่ต้องไปตามนะ ความโกรธเกิดขึ้นเออมันโกรธแล้วนะอ่ะความโกรธเกิดขึ้นเออเวทนาเกิดแล้ว ความชอบเกิดขึ้นก็โอ้เวทนาเกิดขึ้นแล้ว เวทนาสักแต่ว่าเวทนา ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา นะโยม มันเป็นธรรมชาติของเขาเองเป็นธรรมชาติของธรรมารมณ์ที่เกิดมาแต่การกระทบ เกิดมาแต่เหตุตั้งแต่ที่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปหลง ไล่ตามชื่อของธรรมะ นะให้รู้ภายในใจของเราเนี่ย คือตำรับตำราเนี่ย กับในใจของเรามัน มันไม่ได้เกี่ยวกันนะ ในใจของเรามันไม่มีชื่ออะไรบอกหรอกแต่ที่ทำออกมาที่บัญญัติออกมาก็เพื่อที่จะสื่อให้รู้ ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็เอามาเทียบเคียงเอาแต่ภายในจริงๆนะมันไม่ได้ยืดมันไม่ได้ยาวถึงขนาดนั้นเออมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแปลงเลย อ่าพอตามมาเห็นมันอยากได้ปั๊บเลยเห็นไหม มันไม่ได้เรียงลำดับมันไม่มีเราไม่รู้หรอกเพราะว่า มันของพวกนี้เนี่ย มันขณะจิตเดียวนะ มันไม่ใช่ไปไล่ขึ้นบันไดอย่างง้นอย่างนี้นะ เกิดขณะจิตเดียว ขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งเนี่ยมันมันกลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ในระดับไหนแล้วก็ไม่รู้ นะให้รู้ว่า เป็นอารมณ์ก็แล้วกันนะอารมณ์ทั้งหมดอ่ะชื่อธรรมจะมากมายแค่ไหนก็แล้วแต่ ที่ที่มันเป็นอารมณ์เป็นสังโยชน์เป็นอ่าสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส นะปฏิฆะราคะ กามตัณหาภวตัณหาอะไรนะ มันเป็นอารมณ์ทั้งนั้นนะความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเป็นอารมณ์ทั้งนั้น นะเป็นเวทนาให้เรารู้ว่าแค่เวทนานี่ นะคอยดูมันเกิดแล้วคอยดูมันดับ แค่นี้ มันก็ จบไปแล้ว นะ ไม่ต้องไปให้ความสำคัญอะไรมากมาย กับตัวนี้เพราะตัวนี้นะนะ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย มันเป็นปลายเหตุแล้วโยมรู้ไหมว่า เวลาเวทนาเกิดขึ้นนี่โยมจะไปดับมันเนี่ย มันกลายเป็นอดีตไปแล้ว ก็มันเกิดขึ้นเราไปเห็นมันแล้วจะไปดับมัน เราช้าเราช้ากว่ามัน ต้องไปดูที่ต้นเหตุของมัน นะ มันมีขันธ์ที่เป็นต้นเหตุของมันอยู่ที่ก่อนที่มันจะมาถึงเวทนา พระพุทธเจ้าบอกว่า ธรรมใดเกิดแต่เหตุ ธรรมนั้นก็ต้องดับแต่เหตุ นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องไปกังวลนะในเรื่องของธรรมอารมณ์แค่รู้แค่ดู ไม่ตาม ไม่ทำตามมัน นะ เป็นเรื่องแค่นี้เอง นะ นะได้ไปสองขันธ์แล้วนะรูปขันธ์ที่สำคัญเอาที่ทวาร คือตาหูจมูกลิ้นกาย นะ แล้วก็เวทนาขันธ์ เอาที่ความพอใจกับความไม่พอใจ เอาสองอย่างพอ นะเพราะว่าความพอใจก็กระจายออกไปเยอะแยะความไม่พอใจก็กระจายออกไปเยอะแยะ สรุปแล้วเนี่ยทั้งความพอใจทั้งความไม่พอใจ มันเป็นอันเดียวกันที่เวทนา นะ ถ้าปฏิบัติธรรมอย่างนี้เรียนรู้อย่างนี้เนี่ยง่ายนะ เออไม่สับสนนะ เออ แล้วขันธ์ต่อไป ขันธ์ที่สามคือสัญญาขันธ์ นะ สัญญาขันธ์นี่เป็นความจำได้หมายรู้ นะ เป็นความจำได้หมายรู้สิ่งที่เราเคยประสบพบผ่านมา สิ่งที่เราเคยประสบพบผ่านมาที่มันเป็นอารมณ์นะ สัญญาขันธ์นี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ความจำแบบที่เราจำหนังสือไปอ่านหนังสือแล้วจำนู่นจำนี่นะ สัญญาขันธ์นี้จะจำเฉพาะอารมณ์ อารมณ์ดีอารมณ์ร้ายนั่นแหละอารมณ์ อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์นั่นแหละ หรือท่านเรียกว่า บุญญาภิสังขารกับอบุญญาภิสังขารน่ะ สิ่งที่เป็นบาปเป็นบุญ สัญญาขันธ์ตัวนี้มันจะจำเอา เพราะว่าสัญญาขันธ์เนี่ย มันเป็นของคู่กันกับเวทนาขันธ์ ถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็นนามขันธ์ นะ ถ้าเราจัดนามขันธ์ให้เป็นอายตนะภายนอกภายในเนี่ย เวทนากับสัญญาเนี่ยเป็นอายตนะภายนอก คู่สุดท้ายของอายตนะคืออะไรใจกับธรรมารมณ์ใช่ไหมใจกับธรรมารมณ์นี่แหละธรรมารมณ์ สัญญานี่ก็เป็น อายตนะภายนอก มันจะคอยจำเอาธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยโยม เอ่อเกิด ปัญหาเกิดความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย สัญญาก็จำมา เกิดความพอใจนี่สัญญา จำมานะ เกิดความขัดแค้นคับแค้นใจความโกรธความพยาบาทอาฆาต เป็นวิภวตัณหาเป็นอุปาทาน สัญญาขันธ์ก็จำมา แล้วมันจะเกิดพร้อมกัน มีสัง มีเวทนาที่ไหน ก็ต้องมีสัญญาที่นั่น นะ ไม่สามารถที่จะแยกกันได้ ไม่ต้องแค่ว่าไม่ต้องไปพูดถึงว่า สัญญาที่เป็นอารมณ์นะโยม แค่สัญญาแบบ ภายนอกน่ะ เอา อะ เราลองดึงหนังตัวเองสิ มันเจ็บไหม มันเจ็บมันเจ็บแล้วมันต้องตั้งใจจำไหม มันไม่ต้องตั้งใจจำเลยเป็นเป็นธรรมชาติของเขาอ่ะเมื่อเจ็บแล้วก็ต้องจำเราเดินไปตามถนนหนทางสมมติว่าไปเตะ ก้อนหินน่ะ ถึงขนาดต้องเล็บออกเนี่ย อ่าเจ็บปวดไหมเจ็บปวด เจ็บแล้วมันต้อง ตั้งใจจำไหม ไม่ต้องตั้งใจจำเขาจำเอง นะ นี่แหละตัวสัญญาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ ไปเป็นโน่นไปเป็นนี่ นะไม่รู้สิ้นรู้จบนี่ก็เพราะ อ่า สัญญาตัวนี้ อ่ามันจำไม่ลืมมันจำอารมณ์ไม่ลืม อ่าเดี๋ยวทำไมถึงจำไม่ลืมทั้งที่เราลืมแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยพูดในคลิปต่อๆไป อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ให้รู้แต่เพียง เพียงเฉพาะหน้าที่ของขันธ์ นะ ถ้าพูดลึกไปเดี๋ยวมันจะ ลัดขั้นตอนไปมาไปมานะให้รู้ว่าหน้าที่ของขันธ์สัญญานี้จำเอาธรรมารมณ์ นะ แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะ พูดถึงเรื่องของ อายตนะอายตนะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้หมดก่อนแล้ว ก็แล้วกันเนาะ อายตนะเนี่ยถ้าเป็นที่ร่างกายเนี่ย มันก็มีอายตนะภายนอกอายตนะภายใน อ่าส่วนที่เป็นรูปนะ ตา เป็นอายตนะภายใน อ้าวตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นอายตนะภายในอ่าภายในมันอยู่ในตัวอยู่ในกายของเราเนี่ย ทีนี้มันก็ต้องไปคู่กับอายตนะภายนอกตาก็ไปคู่กับรูปหูไปคู่กับเสียง จมูกไปคู่กับกลิ่นลิ้นคู่กับรสกาย ไปคู่เอ่อไปคู่กับ สิ่งที่มากระทบก็คือโผฏฐัพพะ นี่แหละเรียกว่าอายตนะภายนอกอายตนะภายใน อ่าแล้วทีนี้เข้ามาทางที่เป็นนาม นามธรรมก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เวทนากับสัญญาเนี่ยมันเป็นอายตนะภายนอก สังขารวิญญาณเป็นอายตนะภายใน นะโยม เราจะต้องจำจำแนกแยกแยะให้ออกนะ เวลาปฏิบัติธรรมเราจะได้ไม่งงคือมันเป็นธรรมคู่มันเป็นของคู่คู่กัน ใจกับธรรมอารมณ์ นะ ที่เป็นนามธรรมใจกับธรรมอารมณ์ธรรมอารมณ์ก็คือ อารมณ์ก็คือเวทนาขันธ์กับ สัญสัญญาขันธ์ นะอารมณ์คือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ก็มีมีแค่หน้าที่จำ นะ แล้ว ใจล่ะ ใจคู่กับธรรมอารมณ์อันนี้เป็นธรรมอารมณ์ ใจก็เหลืออยู่สองขันธ์ ก็คือ สังขารกับวิญญาณ นะ จริงๆแล้วสังวิญญาณนั้นเป็นตัวหลัก นะเป็นตัวหลัก ถ้าเราจะพูดว่า สังขารคือ ใจ ก็คงจะไม่ผิดนะ มโน มโนก็ มาจากคำว่ามนสิการ นะ มนสิการก็เป็นชื่อของสังขาร นะสังขารนี่มีชื่ออยู่ กี่อย่างล่ะ ผัสสะ เจตนาผัสสะมนสิการ นะมีชื่อที่เรียกแทนกันได้นะอีกตั้งสามอย่าง สี่กับตัวที่ชื่อว่าสังขารเอง นะ อันนั้นแหละเป็นใจเป็นมโนสังขารนี่คือมโน อย่างเรานึกอย่างเงี้ย เรานึกเราคิดอย่างเงี้ย นั่นแหละ ต้องเข้าใจต้องเข้าใจจุดนี้แล้วปฏิบัติธรรมมันจะได้ไม่ยากจะรู้ต้นเหตุต้นสายปลายเหตุว่า คือลักษณะที่ของการทำงานของมันเนี่ยคนรู้นะ รู้หลักสูตรก็มีเยอะ แต่เวลาที่มันทำงานสัมพันธ์กันระหว่างขันธ์เนี่ยมันเป็นตัวชีวิตที่มันทำงานสัมพันธ์กันอยู่ทั้งวันเนี่ย อันไหนขึ้นก่อนอันไหนขึ้นหลัง ทำหน้าที่อย่างไร ทำไมเราถึง เดินได้ทำไมเราถึงกินได้ทำไมเราถึงมีชอบมีชัง เอ่อ มีอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ย มันอาศัยกันเกิดขึ้นอย่างไรอันนั้นท่านเรียกว่าระบบปฏิจจสมุปบาท ดังนั้นจึงให้ ได้ เรียนนะ ได้เรียนรู้กันทีละขันธ์ทีละขันธ์ หลังจากที่เรียนรู้หน้าที่ของขันธ์แล้วก็ จะเข้าไปเรียนถึง การทำงาน ที่เป็นระบบปฏิจจสมุปบาทที่มันเกี่ยวข้องกัน นะ ก็จะเป็นลำดับไปอย่างนี้ นะ คลิปนี้นะ ก็คงจะพอแค่นี้แหละนะ เพราะว่า มีเวลาจำกัด นะ แต่ก็คิดว่าคงพอจะเข้าใจได้ดีเพราะว่ามันไม่มีอะไรต้องยุ่งยากแค่เรารู้หน้าที่ของขันธ์แล้วรู้ว่า อะไรที่เขาเรียกว่าขันธ์มั่งอะไรที่เขาเรียกว่าขันธ์อะไรนะเนี่ยอารมณ์ชื่อต่างๆอารมณ์เนี่ย อ่า ปกติเราก็งงเดี๋ยว ก็ได้ยินมาอย่างโน้นอย่างนี้เดี๋ยวก็ให้ไปละราคะอ้าวเดี๋ยวก็ไปละนันทิเดี๋ยวก็ไปละตัณหาละอุปทาน เออ มันเหมือนกับว่ามันมาคนละที่ เหมือนกับว่ามันมาคนละแห่งหน มันก็เลย ทำให้เราฟังฟังก็ไม่เข้าใจ แล้วก็คิดหาตามหากันวุ่นแล้วตอนนี้ เหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยสมอง ฟังแล้วมันท้อใจ แต่ถ้าฟังแบบที่อาตมาพูดเนี่ย อะไรเกิดขึ้นก็โอ้เวทนาถ้ามันเป็นอารมณ์นะ โอ้เวทนาเกิดแล้วโอ้เวทนาเกิดแล้วแค่รู้มันมันก็ดับไปแล้ว นะ เอาละก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ผู้มีความใคร่ในธรรมทุกทุกท่าน เอวัง